เหลือ80หน่วยเนี่ยเปิดมาเนี่ยโอ้ย
โอ้ยเปิดมาก็ดีเลยว่ะ มากับ I can't stop เลยอะ
แม่งปรับมาใหม่อีกแอปนี้แอปไลท์ใหม่
แค่ตอบ ตอบ ตอบ
คือพี่ก็จะแย่งเลยผมจริงจังใช่ไหมพี่
แม่งแบบโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ รู้สึกว่าเพื่อนจะเริ่มมันนะเดี๋ยวรอก่อน
เฮ้ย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 ดิมดูดิ
มันเน็ตจะหลุดว่ะ
ผมกำลังไปผมกำลังไป
คิดมีรักที่ไม่ฟังแม้รับฟังก็ไม่มีเธอในนั้นจะได้ชี้ให้ฉัน
เจอกูแค่ซับใส่
โอ้น้อง
อาจารย์อยู่ล่าง
โอ้ยซีซีอะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วตาย
เพื่อนโดนอีกแล้ว
เลี้ยวใต้
เสียงเพื่อนคือแบบ
โอ้
แย่ละ
ยแย่หรือแย่แล้วเนี่ย อ้าวมาดี
แล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเรื่องของมาก่อน ไม่ทันว่ะ โทษทีเพื่อนเพิ่งมา
จบนี่ไปดู
ทำไมเน็ตเป็นงี้เนี่ย
Guardian of the Galaxy ดีกว่า
โอ้สภาพเน็ตกูไม่ไหวเลย
เบื่อดูแล้ว
ดู เรามีอะไรอยู่ดู
โอ้
ภาคสามมันเป็นไตรภาคแล้วใช่ไหม น่าจะได้ปะหนังไม่โคตรหนุก
ยืนเต้น
เน็ตกูเน็ตกู กูเนี่ย
ตัง ตัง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 
กูเน็ต
รอ
ตัง
กู
Doomsday อะ
ตัง โอ้ปีนี้ปะใช่ปะหรือปีหน้าวะ Doomsday
หน้า Doomsday ปีหน้า Doomsday ปีหน้า
เป็นแค่เพื่อนก็ดี
มันเป็น เรื่องเกี่ยวกับอะไรวะกูลืมละ
ด็อกเตอร์ดูมด็อกเตอร์ดูม
เฮ้ยขอบคุณขอบคุณ
ก็คือไอ้ใครนะที่มันออกไปตามหา
ที่มีรักที่หมายฟัง
สตาร์คใช่ปะ
แม่หรอก อันจะชี้
ตอนนี้ตาตายไปแล้ว
นี่อะไรวะ
ฉันคิดไม่ฟัง
อ้าวแล้วคือมันไปเจอได้ไงวะ
เจอกัน
Doctor Doom อะ
ไปตามหาวันพีช
ก็คือยังไม่เข้าใจเรื่อง
ต้องไปดูแอนิเมชันด้วย
เออแล้วก็ไอ้นี่ไอ้หลิมไอ้วัดอิบของเนี่ยมาเวลอ่ะอันนี้สนุก
แม่งเอ้ยโดนยับเลยว่าน้อง
เคยดูประมาณ3 ตอนมั้ง
ไม่มีโล่อีกคนทีนี้ไหนตัว น่าจะดีแดกนะ
เองต้องลองดู
เอาเวลหนังเลย
มีโล่ด้วยนี่
What If ของมาเวลมันเป็นจักรวาลเดียวกับภาพยนตร์เลยจักรวาลเดียวกันเลย
แต่เขาว่าไอ้เนื้อเรื่อง
เป็นแค่เพื่อนก็
มันจะเปลี่ยน
ดีแล้ว
มันเอาเนื้อเรื่องมาเล่าเพิ่มเว้ย เมื่อเรื่องเอาเนื้อเรื่องมาเล่าเพิ่มแบบว่าในหนังมันเล่าไม่หมดอะไรเงี้ย เล่าต่อเล่าต่ออธิบายเพิ่มเติม
ไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่นี่หรอวะไอ้ที่ถ้าเกิดสมมติว่าคนนู้นคนนี้เป็นอย่างนี้อ่ะ
เออใช่เออนั่นแหละนั่นแหละใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามัน มีอยู่ตอนหนึ่งเนี่ยที่กัปตันอเมริกาเป็นผู้หญิงอ่ะ
ฉันไม่คิดมีรัก
มัน มีตอนที่ไออัลตรอนอะไออัลตรอนแม่งครองโลกอะ
ฟัง
เออ นี่แหละเขาเรียกว่าออส
โอ้ยเชี่ยไอ้เหี้ยกูลงมาไม่ได้กูตายเลย
บอกว่าเอาตอนใน comic อะไม่โคตรโหดเลยนะเว้ย แต่ในหนังอะ
เออ
ไอ้เหี้ยแม่งโดน nerf ไอ้สัตว์
กาก มันเดี๋ยวมันจบยากเกินอะมันจบลงไม่ได้
ไอ้เหี้ยมันฆ่าธานอสได้เลย
เขาบอก
โอ้โนมังกรเล่นเพื่อนใช่ไหม
เออเหี้ยโคตรโกงอะแต่ในหนังแม่งโดนนี่อะไรนะชื่ออะไรนะที่มันใช้
โดนไอ้เหี้ยแก๊ง
ที่มันมียักษ์ไม่ดีอยู่บนหัว
โดนแก๊งไอ้นี่แก๊งเด็กกำพร้าไล่ตบ
เออง่อยเลย ดูนิก้าอเมริกาอยู่
ฮะ
โจนี่ก้า
อีกทีดิ อีกที
นิกอะไรนิกไม่กลัวนิก้า เฮ้ยอะไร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 เนี่ยอะไรเนี่ย
ยิงไม่ได้ตรงกลางนี่โดนแน่นอน
กูบิดตก
ยิงเป็น support เอาแบบเป็น support
เชี่ยกูเพิ่งเห็นพี่โดน
แม่ง นี่
เล่นเลีย
เราเป็น supporter
หมาแก่ หมาแก่แล้วก็สุน
โอ้ย
เหี้ยโดนทุกเม็ดเลย
ยิงไม่โดนเลยว่ะน้อง
หมาแก่รับกระสุนวะ
โอ้ยมึงดูมันดิมันโดนทุกท่อนเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้โหเลยหมาแก่รับกระสุนด้วยเวย
โอ้ย
เฮียโดนมาดี มันเป็นคิกซี่แล้วแบบ ซาลาเมนดี้แล้วก็เลยแบบคิกซุย ซาลาเมนดี้
อุ้ยกูโดนครึ่งหลอดหมายความว่ายังไงวะ
ไอ้ยา
โอ้โห คิกซี่ตัวโกง
เอ้ยกูเกือบตาย
เฮ้ยขอโทษสังคม โอ้โห
อยู่
คิกซี่เราไม่คิกซี่ เราแบบมาวิวคิกซี่
ดาว
เฮียยิงรัวๆยิงรัวๆเออกูเป็นกูเฮียช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวกูจะถ่ายบีได้เนี่ย
เปี้ยง
โอ้ย
โดนโดน
โอ้โดนที่โดนอีกแล้วเนาะ
โอ้ยเหี้ยเนี่ย
มันเป็นคิกซี่เนี่ย
เย้
เย้เกม
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
อุ้ยอุ้ย
ไม่โดนว่ะ
อาจจะเกตตายได้นะ
หรือมันที่ 14 สนใจเอาพาวีไปเสียบใส่ตัว
อะไรนะ เออ
มันเคยเห็นคิกซี่ป่าย รู้ว่ามันจะฟาร์มเร็วขนาดนี้ มันจะฟาร์มเร็วขนาดนี้อ่ะ อันนี้คืออะไร
สี่สนใจเอาพาวีไป
เนี่ยมันจะฉีดมันจะฉีดมันฉีดสองรอบลอง
ฉีดใส่ตัวไว้หรือ จะไปทำภารกิจอันทรงเกียรติอย่างการวิ่งใส่พวกคู่รักในโรงเรียน
ไอ้เด็ก โอ้ยกูกดตีไม่ได้
เฉียดเอ้ย
ร่วง
ตอนนี้กูมีดาวเดียวอยู่ในร่างไอ้น้อง
หมายความว่าไงวะ
ไอ้เหี้ยรถคุดมีคูดาว
โอ้ยคำรามใครเป็นคำรามวะไอ้เหี้ย
ไอ้คนถามมันมาคำราม
คลิกสี
ไหนไปไหนวะ
มาไหมเนี่ยพี่
ฝั่งนู้นมีหมิงด้วยเหรอ เจียววะหมอว่าหมิงเจอ
งงเลยกูเร็วกว่าดิ
ดูเรียกดิ
ดูชื่อดิชื่อโคตรเบียว ชื่อแบบเบียวจัดเลย
ปลาไหลใจเย็นปลาไหลใจเย็นใจเย็น
ชื่อโคตร
จ่ายค่าบ้าน
เดี๋ยว
เบียว
แล้วปลาไหลเขาจ่ายค่าบ้านแล้ว
ตาบอดเลยวะ
ไรใจเย็นนะเพื่อน
ใจเย็นเขาจ่ายค่าบ้านแล้วปลาไหล
วิ่งเร็วเลยนะวิ่งวิ่งใส่
ค่อยคุยกันไหล
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว้าย
โอ้ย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 
นี่มียูทูบสตรีมด้วย
ที่จำ
ไม่มีคนดูแล้วไม่เป็นไรหรอกสบาย
ไม่เปิดแบบไม่เปิดแล้วรู้สัตว์
ดีละ
ช่วยผมด้วยพี่ดิ มันแกพี่ดิ
ตัวอะไรครับ
ไอ้มอทอนะครับพี่มอทอมันรังแกผมพี่ดิ
แบบสองชุดเลยนะเซ็กซี่นะพี่นะ
ผมเขียนไม่เข้าเลยครับ
นี่มันจะหมดเวลาแล้วอ่ะ
ตีไม่เข้าอีก
ไอ้กูมีทูดาวเมจแล้วกูตีกันไม่เข้าเลย ดาเมจเก๊
จบได้แล้วเนี่ย ชิวจัดเลยตอนนี้
อ้าวได้ของดีไว้น้อง
โอ้ยโอ้ยวิ่งเลยว่าอะไรเลยไอ้เหี้ย
แต่รู้เปล่าเย่
<laughs> เอ้ยจบแล้วว่ะ
ถอนบ้านเขาหมดเลย เขาเล่นอะไร
โอ้โหคิกตีป่า
จนกูเลยโดนใส่ไอ้เหี้ย
เหมือนกูกำลังวิ่งไปเลยไอ้เหี้ย
มันจะเป็นไปโหดจังวะ
ดูความเร็ว
ไอ้ชักช้าชักช้าลีลา
ดูความเร็ว
โอ้ย
โอ้ย
ใครคำรามวะ
จะเลยบ่อยจังวะ
เป็นนักคำรามเหรอ ไอ้เหี้ย
โอ้มือไม่มีแรงอ่ะมือไม่มีแรงอ่ะ
นูบเนี่ย
คำรามได้ไงวะแบบคำรามรัวๆเลย
เดี๋ยวสักอีกสักเกมสองเกมเดี๋ยวกูก็ไปแล้วไม่ไหวแล้วกูง่วงว่ะ
ชีคีบีร่างคีไหมฝาก
ใคร
โอ้ย เหี้ย
ไม่ยินแล้วมึงจะแบบอันนี้อย่างเดียวเลยเหรอ
พี่หลิมเลิกตดสักทีพี่หลิม เหม็นว่ะ
อืม
นุกจริงน้ำผิงน้ำเตยพี่ครับ ทุกคนเหม็นน้ำผิง ผมคอครับพี่
อร่อยอูมามิ
โอ้ย
ดูเลย
เฟรมบอย
มีอะไรก็เล่นเพื่อนแล้วแต่ใจ
โอ้ยจ่ามาแล้วอ่ะ
จ่าแล้ว
จ่าจะมีสัตว์
มีไฟจะร้องวันนี้
โอ้ยกำลังจะกดเลยมันแย่งต่อหน้าต่อตาได้ยังไงวะ
อ้าวไม่หล่อแล้ว
เอาตัวอะไรดี
หมิงหมิงไงพี่หลิมหมิงไงสุดโหดเลยแหละ
อ้าวจัดไปได้ อยู่ไหนวะ
มีอะไรเล่นคีนวะ อินจอยคู่
ออกเวทด้วย
คีนป่า
ที่มันได้เล่นนานจัดตาต้า
มันต่อร้อย ได้อยู่นะมันเร็วอยู่
เออมีคนติดใจปลาไหลวะ เยี่ยมดูดิ
ใจเจ็ด
ฉันคือแบทแมน กูจะเป็นแบทแมน I am แบทมวย I am แบทแมน I am แบทมวยนะ ถ้าโดนสตันนี่จะหนีเลยอะ
วัตคำคุงเนี่ย
ใครวะ
ซิก้า ไม่ใช่ซิกมาซิก้า
เอาวัตคำคุงเนี่ย
คิดได้ยังไงวะเนี่ย
หน้าตั้งวะหน้าตั้งวะ
พัฒคำ ซิกมาบอยเนี่ย
โอ้ย
สิกามาบอย เย่อาบัตเตอร์คำคุง
แหมไม่เจอพัฒคำพู
เย่
เหี้ยมึงระวังให้มันหนเอาน้ำคำแปะหน้าดิ
โอ้ยรถกูดาวเหี้ยรถกูดาวพี่หลิม
ระวังนะ อ้าวเปิดมาก็ของแรเลยวะรีบเสียบรีบเสียบ
ของตอบของตอบของตอบ
แต่เรายังไม่เข้าเลยวะ
ไอ้กูขอฟ้าได้ไหมขอฟ้าได้ไหมเปิดมาขอเลยฟ้า
ไม่ให้
ให้ดิต้องให้ดิ ให้ได้ป่ะเพื่อน
ไม่ให้ ไม่ให้
เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
เลยอะ
โอ้ โหเหี้ย
วิ่
เงงปลากูโอ้
ทำไมเดนนั้น FC เขาเยอะจังเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทุบฟิกออกวะไม่ได้วะ ไม่ของเลยไอ้เหี้ย
โหกูรอซีซีแบบเบรก
ยังไม่เวลสองเลย
บูคืน
เดินมาแล้ว
เอาบูคืนได้อยู่ โอ้บูคืน
ตีป้อมเลยตีป้อมไปเลย
ก็ตรอนน่ะ
จอยครับผมนี่บัฟหมดนะ
อบัตตอน
เอาบูคืน ฉันขี้มีรักที่ไหนครับเราฝันไม่มีเธอ
What the hell
ไม่มีใจ จำว่า
ฉันเกิดมาเป็นไก่
จำไว้
ฉันไม่ใช่
ตาย
อยู่ไหนครับพี่หลิม บอกยิงนะ
รอ
ใจ
โอ้ยมา โอ้ มากู
ถึงครับถึงครับ ถึงครับ
เฮ้ย ดิงจิกเจี๊ยก โอ้
ชิว
อะควัดคิว ความเสียหายวะ
ถึงเลยนะ
โอ้ยรถไฟชนรถไฟชน
ตึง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 
จะมีเสียง
ตึง
เอ้ยกลับบ้านไปได้ยังไงวะ
ตึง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 
มันต้องปิดไมค์ไว้
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
นั่นมันจะไม่ได้ยินเสียงผม
แค่พูดแล้ว
จะได้ยินเสียงในเกม ช่วยด้วย
เปิดไมค์หน่อยครับน้องนายเปิดไมค์หน่อยครับ
นี่กันตรงไหนเปิดไม้หน่อยครับ
น้องไหนเปิดไมค์หน่อย
ถึงครับ
ตายซะ
ครับถึงครับพร้อมยิงครับ
โยกโยก
เอาเฮ้ยไม่ถึง โอ้
น้องไนท์เชื่อมจิตครับเปิดไม้หน่อยครับ
โดนอีกแล้วว่ะ
ชิบชิบ
ผมขอเปิดเพลงได้ไหม
พี่
เปิดเดี๋ยวนี้
แตกเลย
สวัสดีคนดู
เปิดเดี๋ยวนี้
ด้วย
เปิดเดี๋ยวนี้ ไม่เปิด
มันแจกมันตะคำแล้วอ้อ
ริมดูผมนะริมดูผมไปนะดูผมนะครับ
น้องไนท์ น้องไนท์เอาปตคำ
มันอยู่บนสองครับ
เดี๋ยวก็มา
ยิงกูด้วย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 โอเคกูไม่ต้องช่วยกูละเก่ง
กูรอแบบใจเย็นมากอะคนเนี้ย
ผมกำลังไปครับ
บีบอส
จะบินทำไมวะ แอบตั้งนาน
เขาเรียกว่ารอด
ข้างบนนะพี่
โอ้น้องพี่โยนอีกแล้วว่าอ๋อพี่รอด
เพื่อนนะ
นี่คืออะไรเนี่ยไอ้ฟิกเกอร์วะ ไอ้ฟิกแปะ
ผมกับพี่หลิมโมพี่หลิม
ผมฟิก
นั่นแหละคือสุดท้าย
โอฮามันเรื่องสุดท้าย
ไม่โดนนะสกิลฟิกเกอร์
มันคือสุดท้าย
เวลา 10 วิ เจ็บนะเว้ย
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
อ๋อทำไมเนี่ย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
มึงจะไปไหน
โอ้ยแรก
มึงจะไปไหน
โอ้โห โคตรแหลกเลย โอ้ย มันทีมแหลกอะ
ไอ้ชิบะว่าพูดบ่อยอ่ะ
เอามันเพื่อนเอามัน ทำมันเลยเพื่อน
อะไรฉีดอะไรฉีดอะไรฉีดอะไร
เออ
ขอโทษ
ฉีดอะไร
มันฟิกหลบ
ไม่หล่อเลยครับ
ฟิกมันฟิกหลบครับพี่มันฟิกหลบครับ
อ๋ออ้าว
ฉีดอะไรฉีดอะไร
ฟาร์มไปครับฟาร์มไปครับ ใครจะเล่นด้วยก็
ไม่ให้
ผมเก็บงานครับ
เล่นด้วยกันได้นะครับ
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมเอ้ย เหลี่ยมเอ้ย
เพราะผมไม่อยากเล่น
เหลี่ยมเอ้ย เหลี่ยมเอ้ย
ผมแค่เปิด stream แล้วผมก็จะปิดช่องแล้ว
อ๋อดิ ปึ๊บ
บิโต้ย
เพราะผมไม่ได้ทำคลิป
โต้ย
ด้วย เออเออ
โอ้บิ๊กโต้ย no บิ๊กโต้ย no no บิ๊กโต้ยบิ๊กโต้ย
ฟาร์มครับ
กรวย
ตายตายอย่างนี้ตายนะครับ
โต้ย
ตัวหนึ่งนะ
บุนดา บุนดา บุนดามา
มันจะเอากู
บุนดา
มันไม่โดนมีด
บุนดา
เมื่อกี้
บุนดา
ตายซะไอ้มีด ตายซะไอ้มีด
ดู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 เทคนิคลับกู
โอ้ไอ้มันเอากู ไม่นะ อย่า ไปเอา
โดนใจเอ็ม
ไอ้หลิมเป็นไหนวะ
โอ้ยซาต้าเราโหดจังอะตามเมื่อกี้ยัง
เน็ตเน่าแล้วนึง
โดนอยู่เลย
เห็นดังออนไลน์อุ้ย
เอ้า ไอ้ฟิกเกอร์ไม่มีแล้วนี่หว่า
ตีมังกรตีดาร์กปะ
กูตี
อุ้ย
แล้วคุณดาว40 เป็นโหด
รู้สึกว่า skin นี้เสียงมันไม่แน่นเลยวะไม่เหมือน skin ในไม่เหมือน skin ธรรมดา
ไอ้นี่รถคุณดาว40นี่เหมาะกับคิกซี่นะ ยกรัว
20 วิ20 วิ
ๆโอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย
เอาเครื่องค้างอ้าวตาย นี่คือคล้ายตอน
เดี๋ยวนะ
ตายตายอย่างนี้นี่ก็ตาย
ไฟ
มันค้างอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ตายหมดเลยแย่แล้ว
ใครขึ้นอีกแล้ววะ ผมกินข้าวแป๊บนึงนะหิว
ควอดคิวแล้วควอดคิวแล้ว
ไอ้คอคิว
กล้ากำลังตามไป
ตัวนั้น ตัวอะไรมันได้วะ
เนี่ยกัดบ้านโหดกัดบ้านโหด
ลิงเหรอ ที่เรียกคอคิวเหรอเดี๋ยวกูชัดดาวน์เองเลย
ผมง่วงแล้วเดี๋ยวผมจะไปนอน เดี๋ยวผมจะเปิด
เดี๋ยวคอคิวคอคิว
ใหม่ บ๊ายบาย